ห้ามังงะมาใหม่น่าอ่าน จะมีชื่อเรื่องอะไรกันบ้าง และแต่ละมังงะนั้นจะเป็นพล็อตเรื่องแบบไหน สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของมังงะและมังฮวาอยู่กับผมโอกิระ และในคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำห้ามังงะมาใหม่น่าอ่าน และแต่ละเรื่องจะเป็นพล็อตเรื่องแบบไหน เป็นแนวอะไร แล้วก็มีชื่อเรื่องอะไรกันบ้าง ก่อนจะไปชมภายในคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมนั้นทำคลิปต่อไปด้วยนะครับงั้นก็ไปเข้าเรื่องในเนื้อหากันเลยดีกว่า โดยมังงะในเรื่องที่หนึ่งที่มีชื่อเรื่องว่า Zombie X Slasher โดยมังงะเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นแนวเอาชีวิตรอดในโลกแห่งโลกาวินาศ โดยเรื่องราวนะครับก็จะกล่าวถึงโลกที่เกิดการแพร่กระจายของไวรัสซอมบี้ ผู้คนมากมายต่างวิ่งเอาชีวิตรอด สถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด ก็หนีไม่พ้นจากรัฐบาลที่สร้างขึ้นมา โลกที่เข้าสู่การแย่งชิงดีชิงเด่น การมีชีวิตรอด แล้วก็การมีชีวิตสุขสบายก็เกิดขึ้น พระเอกของเรื่องคิมซุนซู ชายหนุ่มอายุ ยี่สิบสาม ปี เขานั้นเป็นคนเร่ร่อน ไม่มีที่พักที่อยู่อาศัยเป็นหลักแหล่ง เขานั้นทำงานเป็นกรรมกรไปวันๆเพื่อเอาชีวิตรอด คิมซุนซูนะครับเขามีความฝันที่อยากจะเก็บเงิน เพื่อซื้อบ้านหลังใหญ่ มีชีวิตที่สุขสบาย คิมซุนซูนะครับที่ทำงานเป็นกรรมกรรายได้เพียงน้อยนิดเท่านั้น ไม่สามารถซื้อบ้านหลังโตได้แน่ คิมซุนซูนะครับก็ได้เลิกเป็นกรรมกรแล้วก็ไปหางานใหม่ ซึ่งมีงานงานหนึ่งนะครับที่คิมซุนซูนะครับเล็งไว้นั่นก็คือล่าฆ่าหัวซอมบี้นอกเขตปลอดภัยนั่นเองนะครับ โดยฆ่าหัวซอมบี้นั้นแต่ละหัวนั้นไม่น้อยเลยทีเดียว คิมซุนซูนะครับก็เลยรับงานนี้แล้วก็ออกไปฆ่าซอมบี้นอกเขตปลอดภัยอย่างบ้าคลั่ง แล้วเขาก็ได้เอาหัวซอมบี้ที่ตนเองฆ่ามาแลกเป็นเงินกับเจ้าหน้าที่ของบริษัทที่ตนเองนั้นทำงาน แต่เจ้าหน้าที่บริษัทนี้ที่เป็นคนให้เงินกับคิมซุนซูไปนั้น คิดว่าคิมซุนซูนั้นเป็นอันตรายต่อเขาเป็นแน่ แล้วก็คิมซุนซูนะครับเป็นคนเร่ร่อนจนๆเท่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะได้บ้านหลังใหญ่ในเขตปลอดภัยเลยเขานั้นจึงวางกับดักนะครับ ด้วยเข็มเลือดซอมบี้ไว้ที่หน้าบ้านของคิมซุนซูนะครับที่ซื้อมาคิมซุนซูนะครับที่ได้บ้านแล้วก็ได้เดินเข้าไปในบ้านโดยไม่คิดอะไรเพราะว่าตนเองนั้นได้ซื้อบ้านไปแล้ว ถูกกับดักนะครับที่ถูกวางเอาไว้โดยทางเจ้าหน้าที่คนคนนี้นะครับแล้วก็คิมซุนซูนะครับที่ได้รับเชื้อซอมบี้มาจากเข็มที่ถูกวางกับดักนั่นเอง ทางคิมซุนซูนะครับก็คิดว่ามันไม่ยุติธรรมกับตัวเองเลย แล้วก็ได้ไปฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้นเลยทันทีนะครับ แล้วก็มีคนคนหนึ่งนะครับของบริษัท Slasher ได้นำยาต้านไวรัสซอมบี้มาฉีดเข้าร่างกายของคิมซุนซู ซึ่งยาต้านไวรัสซอมบี้นี้มันแพงมาก แล้วก็คนทั่วไปไม่สามารถสั่งซื้อได้ ซึ่งคิมซุนซูนะครับต้องทำงานให้กับบริษัท Slasher นี้เป็นการตอบแทน แล้วก็หาเงินมาจ่ายค่ายาต้านไวรัสที่ได้มานั่นเองนะครับ การเดินทางของคิมซุนซูที่อยู่กับบริษัท Slasher นี้จะเป็นอย่างไร ความแข็งแกร่งของคิมซุนซูนั้นจะเป็นยังไงกันแน่ ก็สามารถไปดูกันได้นะครับสำหรับมังงะเรื่อง Zombie X Slasher นั่นเองนะครับ โดยมังงะในเรื่องที่ สอง ที่มีชื่อเรื่องว่า I Really don't want to break through โดยเนื้อเรื่องนะครับก็จะกล่าวถึงเด็กหนุ่มที่มีนามว่าเยซวน เขานั้นได้ป่วยหนักจนถึงแก่ชีวิต และเขาก็ได้ข้ามภพมายังยุคก่อนประวัติศาสตร์หรือยุคแห่งยุทธภพนั่นเอง และเขาก็ยังเป็นผู้ฝึกยุทธธรรมดาในโลกยุทธภพอีกด้วย เมื่อเยซวนนะครับมาถึงโลกยุทธภพนี้ จู่ๆเยซวนนะครับก็ได้ระบบบรรลุเขตแดนมา โดยไม่รู้ว่ามันมาจากไหนกันแน่ และด้วยระบบบรรลุเขตแดนที่เยซวนนั้นได้รับมานี้ทำให้เยซวนนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว ระบบนี้ทำนิดทำหน่อยเป็นบรรลุฆ่านกฆ่าหอยเป็นบรรลุทำอะไรก็ได้ มันสามารถบรรลุได้ทันทีประมาณนั้นนะครับ ด้วยระบบนี้มันสามารถแบบฆ่านกหนึ่งตัวสามารถบรรลุได้หนึ่งขั้น ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็สนุกกันเลยทีเดียวแล้วก็นางเอกภายในเรื่องนะครับ ก็สวยก็สามารถไปอ่านก็ได้นะครับสำหรับมังงะเรื่อง I Really don't want to break through นะครับ โดยมังงะในเรื่องที่ สาม นะครับ ที่มีชื่อเรื่องว่า This villain has a little conscience but not much โดยมังงะเรื่องนี้นะครับก็สนุกกันเลยทีเดียวอ่านเพลินๆ โดยในเนื้อเรื่องนะครับก็จะกล่าวถึงชายหนุ่มนามจินเฟิงที่ทำงานไปวันๆจนวันหนึ่งนะครับเขาได้ไปทำงาน แล้วก็มีคนคนหนึ่งมาผลักเขา แล้วก็เขานั้นก็ไปซบที่หน้าอกผู้หญิงคนข้างๆทางแฟนของผู้หญิงคนนั้นนะครับที่พระเอกนั้นไปซบหน้าอกก็ได้เข้ามาต่อยชินเฟิงทันทีทำให้จินเฟิงนะครับตกลงไปที่ถนน แล้วก็ถูกรถชนเสียชีวิต การตายนี้เป็นการตายที่อนาถมาก ซึ่งเป็นการตายที่ตายเพราะหน้าอกผู้หญิงนั่นเองนะครับ และจากนั้นนะครับทางชินเฟิงนะครับก็ได้ไปเกิดในโลกแห่งแฟนตาซี หรือยุคโบราณ หรือเอาง่ายๆก็คือยุคแห่งยุทธภพ แล้วก็ทางชินเฟิงนะครับที่ได้เกิดมาก็มีระบบให้กับชินเฟิงในทันที ซึ่งระบบนี้มันเกิดมาได้ยังไง ด้วยนิสัยชินเฟิงนะครับที่เกเรเล่ห์เหลี่ยมทำให้ปรับตัวเข้ากับโลกนี้ได้เร็ว เขานั้นนะครับ ซึ่งเป็นเด็กสามารถทำอะไรได้ ก็นะน่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับภายในเรื่อง สามารถไปอ่านก็ได้นะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ ถือว่าสนุกกันเลยทีเดียว มังงะในเรื่องที่สี่นะครับที่มีชื่อเรื่องว่า Level Up with Skill โดยมังงะเรื่องนี้นะครับก็จะกล่าวถึงคังแทซานระดับ Easy Mode ผู้ที่เข้าไปในหอคอย และได้สกิลมา สองร้อยสามสิบ สกิล การปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดต่างมิติที่เข้ามาโจมตีโลกในชีวิตจริง ถ้าจะสู้กับสัตว์ประหลาดต่างมิตินั้น ก็ต้องเข้าไปในหอคอย และเคลียร์หรือฝ่าชั้นทั้งหมดภายในหอคอย การที่จะเข้าไปในหอคอยนั้นได้ ก็มีสี่ระดับหรือสี่โหมดนั่นเองนั่นก็คือ Easy Mode Normal Mode Hard Mode แล้วก็ Solo Mode นั่นเองนะครับ ซึ่งคังแทซานนะครับที่เลือก Easy Mode และหลังจากที่เขานั้นได้ออกมาจากหอคอยแล้ว และเขาก็ได้มีสกิล สองร้อยสามสิบ สกิล ซึ่งก็ไม่อาจต้านทานหรือต่อกรกับสัตว์ประหลาดต่างมิติระดับสูงได้มากในชีวิตจริง และความแข็งแกร่งนั้นก็ขึ้นอยู่กับโหมดที่เลือก ซึ่งคังแทซานนะครับที่เลือกโหมด Easy ซึ่งความแข็งแกร่งของเขานั้นก็ไม่ได้มากมายอะไร เพราะว่า คังเตซานนะครับที่แข็งแกร่งก็เพราะ สองร้อยสามสิบ skill นี้ ซึ่งคังเตซานนะครับพบกับคลื่นสัตว์ประหลาด และเขาก็ได้ล้มสัตว์ประหลาดระดับ S ได้ แต่ด้วยการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดระดับ S นั้นทำให้เขานั้นได้รับบาดเจ็บหนัก หลังจากที่ชนะการต่อสู้นั้นได้ เขานั้นจึงพยายามมาที่ที่พักที่เขานั้นอยู่ เมื่อมาถึงก็ต้องเจอกับสัตว์ประหลาดระดับ S อีกตัว ซึ่งคังเตซานครับก็ได้เข้าต่อสู้กับสัตว์ประหลาดระดับ S นั้นอีกครั้ง แต่ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับที่คังเตซานนั้นต่อสู้กับระดับ S ครั้งก่อนทำให้คังเตซานนะครับได้พ่ายแพ้กับสัตว์ประหลาดระดับ S นี้ แล้วก็กำลังจะจบชีวิต แต่ด้วยจู่ๆนะครับคังเตซานก็เหลือบไปเห็นคริสตัลเบชัวแห่งพระเจ้า ที่ควบคุมวัฏจักรแห่งชีวิตทั้งมวล สามารถกลับสู่ห้วงเวลาได้หนึ่งครั้งหนึ่งบุคคล ซึ่งคังเตซานนะครับที่เห็นเช่นนั้นจึงใช้ skill ของตัวเองครับหยุดเวลาเป็นเวลาสองนาที แล้วก็ไปคว้าคริสตัลเบชัวนี้ทำให้คังเตซานนะครับย้อนเวลากลับไปในช่วงที่โลกนั้นยังไม่เกิดการปรากฏตัวของสัตว์ประหลาดต่างมิติเลย ซึ่งเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์หรือเปลี่ยนแปลงชีวิตนี้ได้อย่างไรกันแน่ ก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับ มังงะในเรื่องสุดท้าย หรือมังงะในเรื่องที่ห้าที่มีชื่อเรื่องว่า
I have a new awesome skill randomization system.
โดยภายในเรื่องนะครับก็จะกล่าวถึงพระเอกของเรื่องที่มีนามว่าหลินชิว นักเรียนอายุ สิบเจ็ด ปี พลังสัตว์ประหลาด กระต่ายขาวขณะนั้นได้เดินภายในถนนนะครับในเมือง และเขาก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำการไลฟ์สดอยู่ และทางผู้หญิงคนนั้นนะครับที่เห็นหลินชิวนั้นที่เป็นหูกระต่ายขาว จึงแกล้งหลินชิว โดยใช้พลังของตัวเองนะครับผลักหลินชิวลงถนน และทันใดนั้นทางรถบรรทุกก็ได้มาชนหลินชิวอย่างจังทำให้หลินชิวนะครับบาดเจ็บหนักอย่างมาก ทางเจ้าของรถบรรทุกนะครับหรือคนขับรถบรรทุกนี้ก็ได้ลงมา แล้วก็หวังว่าจะให้หลินชิวนั้นชดใช้ค่าเสียหายให้ ทางหลินชิวนะครับที่บาดเจ็บหนักก็ได้พูดกับเจ้าของรถบรรทุกว่า จะเล่นให้ตายกันเลยหรือไง เจ้าของรถบรรทุกนะครับที่ได้ยินก็โมโหถึงขีดสุดนะครับก็ได้พูดกับหลินชิวไปว่า อยากตายนักใช่ไหม ฉันจะส่งเคราะห์ให้ แล้วเจ้าของรถบรรทุกนะครับก็โจมตีหลินชิวทำให้เขานั้นได้ตายลง และจู่ๆก็มีระบบสุดแกร่งนะครับมาช่วยชีวิตหลินชิวไว้ แล้วก็ให้หลินชิวนั้นมีชีวิตอีกครั้งพร้อมมอบพลังอันแข็งแกร่งให้กับหลินชิวอีกด้วย ทางหลินชิวนะครับที่มีระบบสุดแกร่งนี้มาครอบครองเขานั้นจะเป็นอย่างไรกันแน่ ความแข็งแกร่งของเขานั้นจะไปถึงไหน และเขาจะใช้ระบบนี้ไปถึงระดับไหนกัน ก็สามารถไปอ่านกันได้นะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้นะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับห้ามังงะมาใหม่นั่นเอง คลิปนี้นะครับก็จะเป็น episode แรกหรือ อี พี หนึ่ง ก็สามารถติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนั้นด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย